นักมวยไทยดูไว้ค่ะ คาซิมบ้านะคะ ไม่ได้มาชกเพื่อเงิน แต่มาชกเพื่อความมันและหัวใจนักสู้ล้วนๆค่ะ ฮาวอร์ดนะคะ คาซิมบ้านักสู้จากยูกันดาวัยเพียง 26 ปีนะคะ ฝากถึงแฟนมวยไทยแบบกินใจนะคะ เขาบอกว่า แพ้ชนะเป็นเรื่องรองเงินไม่ใช่ประเด็น เพราะค่าตัวบางทีแทบไม่พอค่าตั๋วกลับบ้านด้วยซ้ำแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดคือความสนุกของแฟนมวย นั่นคือเหตุผลที่เขาเปิดเกมใส่ตั้งแต่วินาทีแรกยันวินาทีสุดท้าย ก่อนที่จะพลาดโดนก้านคอช่วงเสี้ยววินาทีท้ายค่ะ พร้อมแพ้อย่างน่าเสียดายเลยนะคะ พร้อมขอโทษกองเชียร์และสัญญาว่าจะไม่ทำผิดพลาดแบบนี้อีกค่ะ คาซิมบ้าเผยว่าเป้าหมายของเขาเนี่ยไม่ใช่เป็นแค่การเป็นเบอร์หนึ่งของทวีปแอฟริกานะคะ แต่คือการคว้าแชมป์ราชดำเนินรุ่น 147 ปอนด์และก้าวขึ้นมาเป็นหนึ่งในนักมวยที่เก่งที่สุดของโลกจริง ๆ บอกเลยค่ะว่าจากวันนี้ไปอะแฟนมวยหลายคนพร้อมเชียร์เจ้าตัวแน่นทุกไฟต์แน่นอนค่ะ น้องหมวยขอฝากกิจกรรมไว้หน่อยนะคะ พี่ๆสำหรับ ONE ลุมพินี 173 นะคะ แค่ทายว่าคู่เอกของรายการเนี่ย ตะวันฉายหรือเมืองหยางจะเป็นผู้ชนะค่ะ ใครที่ทายถูกนะคะ จะได้รับเสื้อ ONE Limited จำนวน 10 ตัวค่ะ เสื้อฮู้ดดำสุดเท่จำนวน 5 ตัวค่ะ 1 ใบเทาจำนวน 20 ที่ 5 ใบเทาจำนวน 10 ที่ค่ะ อย่าลืมเข้ามาร่วมสนุกกับน้องหมวยเยอะๆนะคะ พี่ๆ เริ่มทายได้ตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่ 19 ธันวาคมนี้เลยนะคะ หรือพี่ๆที่กำลังมองหาช่องทางการรับชมการถ่ายทอดสด ONE ลุมพินี 173 หรืออยากออกตัวติดปลายนวมไปกับน้องหมวย ปัดขวาที่หน้าช่องน้องหมวยได้เลยค่ะ